การศึกษา นับเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าให้แก่ชีวิต ที่ผ่านมาหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร จึงมุ่งมั่นผลักดันให้กรุงเทพเป็นมหานครแห่งการเรียนรู้ ผ่านโครงการด้านการศึกษาอันหลากหลาย ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนมีโอกาสได้ฝึกฝนทักษะความรู้ พร้อมกับพัฒนาความสามารถของตนเอง เพื่อเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพ สำหรับปีการศึกษา 2556 นี้ กรุงเทพมหานครได้สานต่อภารกิจที่จะดูแล บ่มเพาะ พัฒนาเด็กและเยาวชน ให้มีความเป็นเลิศทุกด้าน ในสังคมยุคใหม่ ภายใต้ 4 ภารกิจหลักประกอบด้วย 1. ขยายการดูแลนักเรียนให้ครอบคลุมและทั่วถึงอย่างรอบด้าน ด้านปัจจัยพื้นฐาน โดยเริ่มต้นจากปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับเด็ก เช่น อาหารเช้า อาหารกลางวัน ชุดเครื่องแบบนักเรียน ชุดลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด ชุดพละ รวมถึงอุปกรณ์การเรียนการสอน ด้านการเรียน เพิ่มโอกาสเข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น โดยร่วมมือกับสถาบันกวดวิชาชั้นนำ สอนเสริมแบบเข้มข้นใน 5 วิชาหลัก อีกทั้งส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะด้านดนตรีสากลในรูปแบบ e-learning นอกจากนี้ยังจัดให้มีการเรียนร่วมเพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาให้ครอบคลุมทั่วถึงแก่เด็กที่มีความต้องการพิเศษในด้านต่างๆ สำหรับด้านระเบียบวินัย เน้นการส่งเสริมวินัย จัดให้มีการเรียนการสอนตามโครงการโรงเรียนสีขาว ด้วยหลักสูตรโตไปไม่โกง ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่ดี 5 ประการ ได้แก่ มีจิตสาธารณะ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบ รักความเป็นธรรม และดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ประหยัด อดออม ไปจนถึงการดูแลด้านความปลอดภัย โดยดำเนินการตรวจสอบกล้อง CCTV ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และเร่งดำเนินการติดตั้งเพิ่มเติมให้ครบทุกโรงเรียนในสังกัด นอกจากนี้ยังได้จัดหมวกนิรภัยให้แก่นักเรียน และมีนโยบายจัดรถรับส่งนักเรียนกทมฟรี ในพื้นที่ที่เดินทางไม่สะดวก 2. พัฒนานักเรียนให้มีความสามารถด้านภาษาพร้อมรับประชาคมอาเซียน โดยเพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้ พร้อมพัฒนาทักษะการสนทนา การอ่าน และการเขียนให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ ด้วยครูเจ้าของภาษา นอกจากนี้ยังส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากหนังสือพิมพ์ Student Weekly เพื่อฝึกทักษะการอ่านของนักเรียนให้ดียิ่งขึ้น จัดให้มีการเรียนการสอนหลักสูตรโรงเรียนสองภาษา ไทยอังกฤษ ไทยจีน ตลอดจนมีการเข้มงวดกวดขันในการสอนภาษาอื่นๆ เช่น ภาษามาลายู ภาษาอาหรับเป็นต้น เพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียน สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา กรุงเทพมหานครได้เตรียมความพร้อมโดยจัดอบรมให้ความรู้ด้านการใช้ภาษาอังกฤษ เพื่อให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ 3. เพิ่มโอกาสเข้าถึงระบบการสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยดำเนินการพัฒนาระบบอินเทอร์เน็ต และระบบ Wi-Fi ให้มีประสิทธิภาพได้มาตรฐาน พร้อมตอบสนองต่อการใช้งานได้อย่างเพียงพอ และสำหรับอนาคต นักเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร จะสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลความรู้ต่างๆ ได้อย่างสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ด้วยระบบห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ ที่พร้อมเชื่อมโยงเครือข่ายห้องสมุดของทุกโรงเรียนเข้าด้วยกัน 4. ส่งเสริมการอ่านในฐานะกรุงเทพเมืองหนังสือโลก ในปี 2556 เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมการอ่านและสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ โดยเฉพาะเมื่อกรุงเทพได้รับคัดเลือกจากยูเนสโกให้เป็นเมืองหนังสือโลก กรุงเทพมหานครจึงดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างครบถ้วนและต่อเนื่อง เช่น เปิดบริการห้องสมุดนอกเวลาเรียนให้แก่นักเรียน ตั้งแต่เวลา 15:30 น.ถึง 17 น.พัฒนานักเรียนด้านการอ่าน โดยให้ศึกษาหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ และนำไปสู่การเขียน ส่งเสริมความรู้จากการอ่าน และถ่ายทอดเรื่องราวศิลปะวัฒนธรรมไทยสู่อาเซียน ผ่านมุมมองของนักเรียนและเยาวชน ส่งเสริมความรู้จากการอ่าน และถ่ายทอดสู่ศิลปะการพูด ส่งเสริมการอ่านผ่านการแสดงละครสร้างสรรค์ ส่งเสริมการอ่านวรรณคดีผ่านการแสดงหุ่นละคร ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาทุกโรงเรียน และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของภารกิจด้านการศึกษาที่มุ่งสร้างสรรค์เด็กดีเด็กเก่งที่จะเติบโตเป็นกำลังสำคัญของชาติ และพร้อมเป็นพลังคนรุ่นใหม่ในการขับเคลื่อนกรุงเทพสู่การเป็นมหานครชั้นนำในกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนต่อไป ตามนโยบายของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร